สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสุ่มอาวุธ 3 ดาวของเจ้าตัว คิง UR นะครับผมแล้วก็จะมารีวิวอาวุธ 3 ดาวของมันด้วยนะครับผมเพราะว่าอาวุธ 3 ดาวของมันเนี่ยได้เข้ามาในเซิร์ฟ C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วบอกเลยว่าอาวุธ 3 ดาวของ คิง UR เนี่ยเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆนะครับผมในหลายๆคลิปที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ตั้งหลายคลิปนะว่าอาวุธ 3 ดาวของ King เนี่ยเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอไปดูกันดีกว่าว่ามันแจ่มยังไงนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่ใน ID รองผมนะครับแต่เป็น ID หลักของผมเลยนะครับผมสำหรับการสุ่มอาวุธ3ดาวในครั้งนี้นี่นะครับผมอาวุธ3ดาวของ King นะครับผมก็คือ นาฬิกานะครับผมนาฬิกาลายดาวนะครับผมนี่นะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill มันเลยดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผมไป <coughs> ปับปับปับ ก็จะเพิ่มคลื่นรังสีดำๆด้านล่างนะครับผมแล้วจากนั้นก็จะมีการเล่นเอฟเฟกต์เพิ่มนิดนึงนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างแต่ผมพอจะพูดได้แค่นี้เนาะ ก็คือไม่ค่อยแตกต่างกันมากนั่นแหละนะครับผมไปเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าซึ่งตัวสุ่มอาวุธ3ดาวผมเนี่ยก็มี74ใบนะครับผมก็คือพอดีเป๊ะเลยนะครับผมเราก็เริ่มสุ่มกันเลยปั๊บอันนี้ไม่ได้เรียกว่าการสุ่มนะครับผมมันเรียกว่าการการันตีนะครับผมสุ่มเอาการันตีเนาะครั้งที่2 3 4สุ่มรวดเร็วเลย5 6 7แล้วก็8นะครับผมนี่เรียบร้อยนะก็ หลังจากที่ผมสุ่มอาวุธ3ดาว ของตัวละคร UR มาหลายตัวแล้วเนี่ยผมยังไม่เคยสุ่มได้อาวุธ3ดาวของตัวเฉพาะละครไอ้ร่างหนึ่งเลยสักตัวเลยทั้งโซนิกทั้งโซยดิวแล้วก็ ของไอ้คิงนะครับผมยังไม่เคยสุ่มได้เลยนะ แปลกเหมือนกันไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่ของเซิร์ฟจีนอ่ะผมสุ่มได้ไงแต่พอมาเป็นเซิร์ฟไทยปุ๊บมันสุ่มไม่ได้นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนี่นะครับผมนาฬิกาลายดาวนะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill เก่าของมันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะอัปเกรดเนี่ยมันมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็อัพดาวได้นะครับผมก็ <coughs> นี่นะ ก็เอฟเฟกต์ก่อนอัพขึ้น3ดาวนะครับผมลืมต้องมาดูตรงนี้ เอฟเฟกต์ก่อนอัพขึ้น3ดาวนะครับผมเพื่อฟื้นฟูค่า HP ของค่า HP สูงสุดของ King 150 นะครับผมฝ่ายตนเองทั้งหมดจะทำการให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันนะครับผมชำนาญกระหน่ำนะครับผมเมื่อเคลื่อนไหวการโจมตีครั้งแรกจะติด critical HP สูงสุด 50 150% ของ King นะครับผม damage critical ศัตรูทุกตัวจะถูกโจมตีด้วย damage critical จะหากใช้จะสูติดลบ150 ต่อ1 turn นะครับผมก็คือ คิงเนี่ยมันจะฮิวค่า HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยด้วย 150% ของ HP ตนเองนะครับผมแล้วก็จะทำการเพิ่มชำนาญกระหน่ำก็คือ buff กระหน่ำสีแดงอ่ะให้กับเพื่อนในแค่แถวเดียวกับมันนะครับผม จำนวน 150% เหมือนกันนะครับผมของ HP ของคิงเนาะแล้วก็ damage ตรงนั้นนะครับผมจะหักใช้ ติดลบ150ฝ่าย150จุดนะครับผมก็คือ150 150 150นั่นแหละนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดเข้าใจหรือเปล่านะแต่ผมเข้าใจประมาณนี้นะครับผมก็คือการฮิวเนี่ยจะฮิวแค่ 150% ของ HP ของคิงแล้วก็จะให้ buff กระหน่ำสีแดงแล้วแค่แถวเดียวของมันอ่ะก็คือแถวแน่นอนอ่ะที่อยู่แถวเดียวนอนเดียวกับมันอ่ะ แล้วก็ damage ที่ได้กระหน่ำจากสีแดงตรงนั้นอ่ะก็คือแค่ 150% ของ HP ของคิงนะครับผมก็ไม่น่าจะงงกันเนาะ ส่วนเราไปดูการอัพขึ้น3ดาวกันเลยดีกว่า การอัพขึ้น3ดาวนะครับผมก็จะฟื้นฟูค่า HP ของคิงนะครับผม 150% นะฝ่ายตนเองทั้งหมดกับ 100% นะครับผมจะเพิ่มชำนาญคุ้มกายนะครับผมด้วยค่า HP สูงสุดนะครับผมก็คือจะฮิวพร้อมกับเพิ่มเม็ด gem ของคอสวินอ่ะให้กับเพื่อนในทีมด้วยนะครับผม 150% เนาะเพื่อหักล้าง damage ให้ตัวเองเอฟเฟกต์นี้จะครอบคุ้มครองโบนัส HP โบนัส HP และค่าหักล้างสะสมได้ไม่เกิน 1,500% ก็คือเหมือนคอสวินจากกลเป้เลยนะไม่เกิน15เม็ดนะครับผม แล้วจากนั้นก็ทำให้ ทีมของเขาทั้งหมดนะครับผมชำนาญระเบิดก็คือเกมสีแดงทั้งทีมนะครับผม เพื่อเคลื่อนไหวการโจมตีครั้งแรกจะตี critical 50 HP สูงสุด 150% ของ King damage critical ศัตรูทุกตัวถูกโจมตีด้วย damage critical จะหัก ใช้จิตลบฝ่ายตนเอง100จุดนะครับผมจำนวนต่อเนื่องนะก็คือการ <coughs> อัพผู้3ดาวเนี่ยจะได้ผลเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือการเพิ่มเม็ด gem สีเหลืองขึ้นมานะครับผม ทับกันไม่เกิน15เม็ดนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนจากกระหน่ำให้แค่แถวเดียวกันนะครับผมกลายเป็นเพิ่มกระหน่ำทั้งทีมนะครับผมนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะครับผมก็สำหรับความคิดผมเนี่ยถือว่ามันแจ่มแมวมากเลยนะก็คือทำให้ทีมเราอึดขึ้นด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ไปในตัวได้ก็คือ สุ่มมาอาวุธอันเดียวก็คือได้ทั้ง2อย่างอะทั้งอึดทั้งแล้วก็ทั้ง damage นะครับผมก็คือเป็นอะไรที่คุ้มมากนะสำหรับความคิดผมนะ ก็คือได้1แต่ถึง2อ่ะเอาง่ายๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มอัพแล้วไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมไป พูดมากจังเลย มาก็พลังคิงผมก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมทำคลิปรีวิวไปวันนั้นมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ยังปั้นอะไรไม่ได้เยอะมากนะ ไอ้ทักษะหน้า2ก็จะไม่ได้เปิดเหมือนเดิมนะเนี่ยรออัพพวกนี้มันเต็มก่อนเราค่อยเปิดนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมก็มารีวิวในโหมดจับคู่เลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะซึ่งก่อนอื่นผมต้องสู้10ครั้งไปก่อนนะให้มันแบบ ไปสูงๆไงให้มันไปแบบช่วงแบบแต้มสูงๆอ่ะมันจะได้มีเจอแบบคนพลังเยอะๆหน่อยก็คือถ้าเรามาเล่นช่วงแต้มที่มันแบบไม่สูงมากมันจะเจอพอคนพลังไม่เยอะไงไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่นะครับผม นะก็เลยแบบเล่น10ครั้งไปก่อนเนาะ ก็สำหรับใครที่มีตั๋วพอเนี่ยหรือว่า ตั๋วแบบเยอะเลยอ่ะก็คือผมแนะนำให้สุ่มนะครับสำหรับผู้3ดาวคิงนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ support ทีมที่ดีมากนะครับผมก็คือได้ทั้งอึดได้ทั้งแรงนะครับผมแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า ไม่เอาอ่ะรอเก็บไปสุ่มตัวละคร ตัวอนาคตตัวอื่นดีกว่าของผู้3ดาวนะครับผมก็จัดได้นะครับผมแล้วแต่ความต้องการของทีมแต่ละคนเลยนะครับผมแต่ของผมก็คือต้องการปรับกระหน่ำสีแดงมากๆเลยตั้งแต่ดาร์คชายมาเข้าแรกๆละ แต่ตอนนั้นไม่ได้ไงเพราะดาร์คชายมันต้องpart 2เนาะ ก็ สามคนนี้มีใครน่าสู้บ้าง ก็คนน่าสู้น่าจะมีแค่คนที่พลัง98ล้านนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าไซตามะมันจะวิดพื้นนานแค่ไหนนะ มา เมื่อกี้ไซตามะมันโหลดเสร็จละนะ เดี๋ยวมาดูคนพลัง98ล้านดีกว่า คนพลัง98ล้านนี่ก็น่าสู้นะ เอาจริง เราลองวัดเลยดีไหม ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ พลังไม่ใช่ทุกอย่างเนาะสำหรับ One Punch Man ช่วงนี้นะ มา ก็ เล่นเองไปเลย auto จะเล่นเอง auto ดิ auto ไปเลย ฝั่งตรงข้ามมี buff กระหน่ำสีแดงทั้งหมดจากทั้งทีมจากดาร์กชายนะครับผมแต่ของเรามาจากคิงเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าวุธ3ดาวของคิงฝั่งตรงข้ามจะเป็น3ดาวหรือเปล่าโซนิกผมเปิดไปก่อนนะครับผมจากนั้นก็ไล่โจมตีของคิงฝั่งผมเปิดไปก่อนแล้วนะครับผมโบรอสยิงไปก่อน23ล้าน damage จากนั้นก็ดาร์กชายผมเข้าไปปั่น1รอบ26ล้าน damage แล้วจากนั้นคิงผมก็เข้าไป ulti ปุ๊บปั๊บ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  ป้าบกระหน่ำสีแดงทั้งทีมนะครับผม แล้วก็ดาร์กชายผมเข้าไปหมุน แล้วก็คิงเข้าไปกระหน่ำสีแดงอีก1ครั้งปั๊บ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 ฮิวเลือดให้กับเพื่อนในทีมปั๊บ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  ไม่ทันนะผมออก ulti ต่ออันนี้คือการไล่โจมตีนะ ฝั่งตรงข้ามไล่โจมตีก่อน นี่นะครับผมเดี๋ยวรอฝั่งตรงข้ามมาโจมตีเสร็จก่อนนะคิงฝั่งตรงข้ามไม่ใช่โบ3ดาวนะ นี่นะครับผมลองสังเกตจากไอ้เพื่อนในทีมของผมคนอื่นนะครับผมทั้งทีมเลยนะว่ามันจะมีเม็ด gem ทุกตัวเลยนะครับผมแต่ตอนนี้อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดเนาะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันยังไล่โจมตีอยู่มันต้องรอแบบช่วงที่แบบถึง turn ผมก่อนนะ รอดูแป๊บปุ๊บปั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 ๊บเป๊ะ นี่นะครับผมฝั่งตรงข้ามเป็นคิงที่ไม่มีอาวุธ3ดาวนะก็คือจะไม่มีการ buff เม็ด gem ให้กับเพื่อนทั้งทีมเลยนะครับผมแต่ของฝั่งผมเนี่ยอาวุธคิง3ดาวนะครับผมก็คือจะมีการ buff เลือดม่วงให้กับทุกตัวเลยนะครับผมทั้งเมทัลไนท์ทั้งโซนิกทั้งโบลอสนะครับผมทั้งตัวมันเองแล้วก็ซุยริวแล้วก็รักชายนะครับผมก็คือแบบโกงมากนะ ซุยริวผมเปิดไปต่อนะครับผมปั๊บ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 ดอกแรก37ล้าน damage ดอกที่2ย้ำอีก25ล้าน damage ดอกที่3อีก82ล้าน damage ปั๊บปั๊บเรียบร้อยซอมบี้แมนลงไปนอนยิ้มแล้วนะครับผมจากนั้นก็เมทัลไนผมขึ้นยิง1รอบปั๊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 บ160ล้าน damage นะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับผมสุดท้ายเขาออก ulti มานะครับผม จากนั้นก็ดักชายเขาก็ปั่นอาวุธ3ดาวมาปุ๊บก็18ล้าน damage เด้อ what the fuck แรงยังวะ จากนั้นก็โบนัสผมยิงไป89ล้าน damage นะครับผม what the fuck damage มึงแรง คิงผมเข้าไป buff ต่อนะครับผมฮิวเลือดให้กับเพื่อนทีมต่อนะครับผมจากนั้นก็ ราชาเลยลึกนะครับผมหมัดรัวมา จากนั้นก็โบลอตตี้ธรรมดามานะครับผมจากนั้นก็คิงเขาก็ฮิวพับกับเพื่อนในทีมปับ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 จะจบ turn 1แล้วนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ turn 2แล้วสนามแรงบินไปก่อนสำหรับทีมผมโอ้ยังไม่ได้ใช้รูคมแฝกเลยคือผมมีนะไม่ใช่คมแฝกดิไอ้รูรูปดาบเนี่ยคือไอดีผมมีนะแต่ผมไม่ได้ใช้เลย รู้สึกว่าผมติดใจไอ้สนามแรงบินมากกว่า นะ แต่เดี๋ยวสักคลิปน่าจะมาใช้แหละ เห็นเขาเริ่มมาใช้กันหลายคนละแล้วใช้เข้าไปปั่นหนึ่งรอบ แล้วเข้าสู่ turn ที่2ไปที่เรียบร้อยโซนิกผมเข้าไปตัดลูกไฟเข้าต่อแล้วก็มา speed ให้กับเพื่อนในแถวเดียวกับทีมผมนะครับผมปั๊บ ผมต้องข้ามไป3ลูกไฟนะจากนั้นก็ passive ของคิงทำงานนะครับผมปั๊บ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 จากนั้นก็ได้ใช้เข้าไปปั่นต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั่นแถวหลังจากนั้นก็คิงเข้ามา buff เลือดให้กับเพื่อนในทีมนะครับผมให้มันถึกกว่าเดิมปั๊บ แล้วก็ได้ใช้เข้าไปไล่โจมตีต่อคิงเข้าไปฮิวต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือคิงเนี่ยจำเป็นมากเลยนะเป็นอะไรที่จำเป็นต่อทีมมากเลยสำหรับคิงเนี่ย เป็นตัวที่โคตรจำเป็น <laughs> นี่แหละคือสาเหตุที่ผมยอมลงทุนแบบเสี่ยงดวงสุ่มเลยนะเพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่จำเป็นมากๆนะสำหรับคิงนะครับผม ก็คือมาทำให้ทีมเก่งขึ้นแบบมากๆเลยนะ ตอนนี้มาเขาฟื้นมาก็ยิงมาต่อ <coughs> จากนั้นก็เราโจมตีด้วยผลของ passive ของคิงฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ โบลอสยิงไปหนึ่งที จากนั้นก็ดักชายเข้ามาปั่นไม่ใช่ดักชายดีคิงเข้ามาฮิวบับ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 โอ้โหเป็นการศึกที่ยืดเยื้อเหลือเกินฮิวไปฮิวมานะครับผมจะไม่หมดไม่สิ้นสักทีซอมบี้แมนเขาลงไปนอนยิ้มอีกรอบแล้วก็ซุยริวผมเข้าไป เตะหนึ่งครั้งดอกแรก13ล้าน damage ดอกที่2 24ล้าน damage ดอกที่3อีก80ล้าน damage นะครับผมจากนั้นก็มีข้างในผมเข้าไปย้ำกระดูกหักต่อ <coughs> โบลอสเขาติดโล่เลยหรือเปล่าหรือว่าตายเลย178ล้าน damage เรียบร้อยนะครับผมราชาเรียกกับโบลอสตายไม่เรียบร้อยซีดีเขาออก ulti มาจากการไล่โจมตีนะครับผมแล้วก็ได้ใช้เขาก็ออก ulti มาจากการไล่โจมตีเหมือนกัน98ล้าน damage โคตรแรงโบลอสผมยิงไป21ล้าน damage นะครับผม สนามแรงบีไปหนึ่งครั้งไล่โจมตีหนึ่งรอบสำหรับดาร์กชายผมจากนั้นก็คิงเขาไปฮิวอีกหนึ่งครั้งปั๊บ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 เป๊ะ จากนั้นก็ซุยดุมเข้าไปเตะหนึ่งที จากนั้นก็เมทัลไนท์ผมขึ้นไปยิงอีกหนึ่งรอบเมทัลไนท์นี่ถือว่าเป็นตัว damage ทีมผมนี่แรงมากเหมือนกันนะแทบไม่แพ้ซุยดิวเลยนะครับผม <laughs> เพราะว่ามันเป็น damage หมู่ฮิงฮิวอีกหนึ่งครั้งสนามไอ rune ใหม่มานะครับผมจากนั้นก็คิงเขาก็ฮิวไปหนึ่งครั้งปั๊บ มาชาเข้าไปตีธรรมดานะครับผมแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะครับผม โซนิกผมเข้าไปตัดลูกไฟเขาอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เร่ง speed ให้กับแถวเดียวเตอร์กับตัวเอง passive คิงทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโบลอสยิงไปก่อน จากนั้นก็ดาร์กชายผมเข้าไปปั่นปั๊บปั๊บปั๊บปั่นคิงแถวหลังนะครับผมจากนั้นก็คิงผมก็เข้ามาฮิวอีกหนึ่งรอบ <coughs> ปรับ ไม่เจ็มก็ฮิวเรื่อยๆนะเพราะว่าไม่ตัน15นะครับผมตัวไหนที่ยังไม่ตัน15มันก็จะฮิวเรื่อยๆนะแต่ถ้าตัวไหนที่มันตัน15แล้วมันก็จะอยู่ไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ฮิวต่อละไม่งั้นมันจะโกงเกินไปเนาะ นั่นแหละไม่ข้างในมันขึ้นยิงไล่โจมตีนะครับผม แต่คิงผมมันยังไม่ตัน15เมตรสักรอบเลยไง มันก็จะฮิวให้ตัวเองเรื่อยๆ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 แต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะแพ้ซุยริวเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าหลังจากเมทัลไนท์ผมไม่มี stun แล้วอะ ถ้าหลังจากไม่ให้นายผมไม่มี stun แล้วผมเดาว่าผมน่าจะโดนซูดิวเขาเตะตายหมดตี้เลยนะครับผม อันนี้แค่สันนิษฐานนะแต่ซูดิวผมขึ้นเตะก่อนไง ปึ๊บดอกแรก24ล้าน damage ดอกที่2อีก49ล้าน damage ดอกที่3อีก23ล้าน damage คิงเขาตายไปที่เรียบร้อยแถวหน้าถึกจริงๆนะครับผมจากนั้นก็มีให้นายผมขึ้นยิงอีกหนึ่งรอบ ปิ้ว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 แถวหน้าเขาอึดจริงๆเลยดักชายกับซูดิวเนี่ย ปรับออกมาเตะนะครับผมจากนั้นก็ดักชายเข้ามาปั่น ปุ๊บ115ล้าน damage โคตรแรง ผมแล้วผมขึ้นยิงไปแล้วก็คิงผมก็ฮิวอีกหนึ่งรอบนะครับผม ปั๊บ ดักชายผมเข้าไปปั่นเธอที่สี่นะ โอ้โหศึกที่ยืดเยื้อเหลือเกิน ซูดิวขึ้นเตะปั๊บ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 เป๊ะ ดักชายเอ้ยผมไม่เขาตายแล้วดอกแรกดอกที่สอง <coughs> ไม่ให้นายผมขึ้นยิงต่อ โอ้โหนานเกิน ปั๊บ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  ดักชายเขาติดไม่ย่อท้อนะโอ้โหสไลด์เพิ่มตัดขวา แล้วก็ดักชายเข้ามาปั่นละ118ล้าน damage ทำไม damage มันเพิ่มเรื่อยๆเลยวะ <coughs> หมดแล้วขึ้นยิงนะครับผม คิงเข้าไปฮิวต่อ แต่น่าจะฮิวไม่ขึ้นแล้วมั้ง ฮิวไม่ขึ้นแล้วนะครับผมก็คือฮิวเลือดขาวไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ เอาละรอบนี้ดักชายมึงต้องตายได้แล้วนะซุยริวขึ้นเตะปฏิมาย่อท้อไปแล้วอีกหนึ่งรอบ เตะย้ำไปดอกที่2ตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหดอกที่3ซุยริวเขาไม่ติดไม่ติดกระดูกแตกนะไม่ได้ไล่เลย แต่ เลือดขาวซุยริวฝั่งตรงข้ามเหลือ15เลยนะคูณ15เลยนะ เยอะนะน่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ล้อขึ้นยิงนะครับผม คิงเข้ามาฮิว โอ้ น่ายิงจะเข้าสู่เดือนที่6กันอะ ดาชายเข้าไปปั่น เธอหน้าไอ้มีข้างในผมไม่มีสตาร์ทแล้วนะ เธอหน้ามีข้างในผมมีสตาร์ทละ ก็ไอ้โดซูดิวเขานวดมารัวๆละหลังจากนี้ เผื่อพระ2ด้วยอะผมเดาอะซูดิวฝั่งตรงข้ามอะ จริงนะเผื่อพระ2อะผมว่า เหลือ12อ้าวผมลืมสังเกต ว่าโซนิกผมมันได้ตัดลูกไฟฝ่ายตรงข้ามจนฝ่ายตรงข้ามไม่มีลูกไฟเล่นนะครับผมก็คือซีริวจะได้ตีธรรมดามาเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าอาวุธ3ดาวของโซนิกเนี่ยมันตัดลูกไฟ5ลูกนะ ก็คือซีริวฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เตะแน่นอน นั่นแหละดอกแรกไปก่อนซีริว ดอกที่2โอ้โหไม่ติด น่าจะได้ย้ำอีกหนึ่งรอบนี่นะครับผม ก็แต่ซูริวฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้เตะอยู่ดีนะเพราะว่าไม่มีลูกไฟเล่นนะครับผม ตีธรรมดามานี่แหละ จะถึงวันที่10ไหมเนี่ย <laughs> อย่าถึงนะขอร้อง สุริวปิดงานหน่อยน้อง กระดูกหัก1กระดูกหัก2กระดูกหัก3สวย ไอ้ข้างในขึ้นยิงติดไม่ย่อท้อละผมเดาแน่นอน ไอ้ข้างใน damage ผมแรง เรียบร้อยติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยปั๊บตีธรรมดามาเพราะมีลูกไฟเฮ้ part 2จริงด้วย part 2จริงด้วยครับผมว่าละ <laughs> แต่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เด้งไอ้ไม่เจมนะเรียบร้อยยังติดไม่ย่อท้อตัวเองอยู่แล้วโจมตีมาหนึ่งรอบอุ้ยแมนยังเก็บไปข้างในผมไปได้ยังเก็บคิงผมไปได้อยู่แล้วก็ได้ใช้ปั่นปิดงานแน่นอนเรียบร้อยนะครับผม <coughs> โอ้โหพลาดจนคอเกือบแตกเกือบแหกนะครับผม ก็ เป็นไงล่ะครับผมหลังจากที่ได้ดูคลิปผมมาเนี่ยรู้สึกว่าอาวุธ3ดาวของคิงเนี่ยมันมีประโยชน์มากหรือเปล่านะครับผมพอจะเป็นการตัดสินใจให้กับหลายๆคนที่ไม่ได้สุ่มในการสุ่มอาวุธ3ดาวของคิงหรือเปล่านะครับผมแต่ผมเดาว่าหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปหลายๆคนก็น่าจะตัดสินใจไปแล้วนะว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มนะครับผมเพราะว่าผมน่าจะลงคลิปนี้สักประมาณช่วงวันที่9ไม่งั้นก็วันที่10เลยนะครับผมไม่งั้นก็ลากไป11เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผม นั่นแหละไม่มีเวลาทำคลิปอ่ะไม่มีเวลาตัดคลิปนะครับผม <laughs> ก็คือแบบนานๆทีจะมีเวลามาตัดคลิปนะครับผมนั่นแหละนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลิปนี้จะรอลงวันไหนก็ อันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมแต่ผมเดาว่าไม่น่าจะเกินวันที่11นะครับผมแล้วก็วันที่11เนี่ยอาวุธ3ดาวของคิงน่าจะยังไม่ออกจากเกมนะครับผม ก็สำหรับช่วงนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับผมแล้วพอมาดูคลิปหลายๆคนที่เขารีวิวอาวุธ3ดาวคิงไปเนี่ยก็อาจจะเป็นการช่วยตัดสินใจให้กับหลายๆคนที่ไม่ได้สุ่มอาวุธ3ดาวคิงนะว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มนะครับผมแต่สำหรับผมนะผมแนะนำให้สุ่มนะครับผมเป็นอะไรที่แจ่มแมวแจ่มว้าวมากๆเลยนะครับผมสำหรับอาวุธ3ดาวของคิงเนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปเอ้ยเฮ้ยพูดผิดละโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม